สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Marvel Zombie กันต่อดีกว่านะครับผมและเรื่องราว Marvel Zombie Resurrection ของเรา Marvel Zombie ภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าดำเนินมาถึง part ที่ 2 กันแล้วนะครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรกัน ใน part แรกนะครับผมเรายังไม่ได้เห็นซอมบี้เลย เห็นเพียงแค่บางสิ่งบางอย่างนั้น ได้พรากชีวิตของผู้เขมือบจักรวาลอย่างกาแล็กตัสไป แต่มันจะเป็นอะไรกันแน่ เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไร เราไปเริ่มรับชมรับฟังเรื่องราวนี้ใน part 2กันเลยดีกว่านะครับ ในขณะที่กลุ่มของ Captain America และโลแกนนั้น ได้ไปเจอกับใครบางคนเข้า ทางกลุ่ม Fantastic Four ที่ได้เดินทางมากับโทนี่สตาร์คเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างของกาแล็กตัสกลับไปนั้น ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมจะตามรอยไป และในระหว่างที่กำลังตามรอยอยู่นี้เอง สมาชิกคนอื่นๆนะครับผมนอกเหนือไปจากรีดริชาร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูซานเบนกริมเอง หรือรวมไปถึงโทนี่เองก็ตามเนี่ยนะครับผมทุกๆคนนะครับคิดว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่น่าอยู่เอาซะเลยซูเองนะครับผมก็ได้นำขึ้นมาเลยนะครับว่าถ้ามันมีบางอย่าง หรือมีใครบางคนเนี่ยอยู่ที่นี่จริง ๆ มันอาจจะทำร้ายเราก็ได้นะลีดรีบทำลายที่นี่ทิ้งซะทำลายร่างกายของกาแล็กตัสทิ้ง และกลับบ้านกันเถอะ ลูกๆต้องการพวกเรานะ เบนกริมนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็ช่วยสนับสนุนคำพูดของซูด้วยนั่นเองสถานที่นี้นะลีดมันโคตรจะน่าขยะแขยงเลย เหมือนเรากำลังอยู่ในรังมดยักษ์เลย แต่คำพูดของเบนกริมนี้เองนะครับผมก็ทำให้ตัวของรีดนั้นนึกอะไรออกขึ้นมาได้ หรือว่าการทำงานของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเก็บเกี่ยวพลังงานจากตัวของกาแล็กตัสอยู่นี้นั้น มันจะทำงานเหมือนกับอาณาจักรมด ซึ่งโทนี่นะครับผมก็ได้รีบเข้ามาช่วยดูเลยนะครับ โทนี่เองนะครับผมก็ได้บอกว่าสิ่งที่เบนกริมนะพูดถูก เราลองดูโดรนของนายที่ไปสำรวจแหล่งพลังงานของกาแล็กตัสดูสิ พลังงานของกาแล็กตัสน่ะได้ถูกเก็บเกี่ยว และกำลังเดินทางไปยังจุดจุดเดียวลีดนะครับผมได้รีบวิเคราะห์ข้อมูลที่โทนี่ได้พูดมาในทันทีเลย และเขาก็ได้รู้ว่าในตอนนี้ร่างกายของกาแล็กตัสนั้น ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นยานอวกาศของใครบางคนที่อาศัยอยู่ในร่างกายของกาแล็กตัสนี้ นายลองดูนี่สิโทนี่ ฉันได้เจออะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจ อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในนี้ มันเป็นเหมือนพลังงานที่มันไม่ใช่พลังงาน cosmic หรือรวมไปถึงพลังงานไฟฟ้า มันอาจจะมีรูปแบบการทำงานที่เหมือนกับพลังงาน แต่มันมีลักษณะการขยับตัวเหมือนกับสิ่งมีชีวิต และโทนี่นั้นก็ได้ใช้หน้ากากของเขาสแกนดูถึงรูปแบบพลังงาน ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตามนะโทนี่ มันมีกระแสเหมือนกับไฟฟ้า และมันนำทางมาอยู่ยังจุดๆนี้ยังไงล่ะโทนี่นะครับผมได้ชี้ไปยังก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่มีก้อนเนื้อและมีสายขนาดใหญ่ระโยงระยางเต็มไปหมดเลยนะครับผมดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างเข้ามาเกาะกินอยู่ในร่างกายของกาแล็กตัสซึ่งจอห์นนี่เองเนี่ยก็อาสาเข้ามาทำลายมันและเปิดทางให้กับทุกคนนะครับผมได้เข้าไปเห็นว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังไอ้ก้อนเนื้อที่มันกำลังดูดกินพลังงานของกาแล็กตัสอยู่กันแน่ในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับผมเหตุการณ์ของเราได้ตัดมาที่ฝั่งของวูล์ฟเวอรีนและ Captain America เหล่าฮีโร่ทุกคนนั้นตกใจกับสิ่งที่พวกเขาเจอเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็คือแคโรเดนเวอร์หรือว่ากัปตันมาเวลของเรานั่นเองแต่ร่างกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดและร่างกายของเธอนั้นได้มีสภาพผุพังเน่าเฟะราวกับซากศพนะพระเจ้าแคโรแต่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็ได้บอกทุกคนกลับไปว่านั่นไม่ใช่แคโรมันไม่ใช่ตัวเธออีกต่อไปแล้วเรายังช่วยเธอได้นะต่อได้พูดเสริมขึ้นมาเราต้องพาเธอกลับบ้านแล้วเราจะรักษาเธอแต่วูล์ฟเวอรีนก็ได้สวนกลับไปพวกนายทุกคนไม่เข้าใจเธอน่ะได้ตายไปแล้วเธอน่ะได้ตายไปตั้งแต่ในตอนที่เธอได้เรียกพวกเรามาที่นี่แล้ว Captain America นั้นได้รีบบอกให้เมจิกนั้นเปิดประตูมิติไปยังตำแหน่งของ Ironman ในทันทีโดยวูล์ฟเวอรีนก็บอกให้ทุกคนล่วงหน้าไปก่อนเปิดประตูค้างไว้ด้วยเดี๋ยวเขาจะตามไปเองตัวของเขาได้ชักกรงเล็บออกมาพร้อมที่จะเข้าปะทะกับแคโรในทันที ฉันได้กลิ่นของเธอฉันจำเธอได้แต่แคโรก็ได้พูดสวนกลับไปไม่หรอกโลแกน แกไม่เคยเจออะไรแบบพวกเรามาก่อนพวกเราเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาใหม่และจากนั้นนะครับผมตัวของกัปตันมาเวลที่ร่างของเธอได้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้วก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีโลแกนในทันทีแต่ในชั่วอึดใจนั้นเองครับเมจิกที่ควรจะเปิดประตูมิติและพาทุกคนหนีไปก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาจัดการกับแคโรโดยการใช้ดาบของเธอนั้นฟันตัวของแคโรจนไส้กระเด็นออกมาวูล์ฟเวอรีนนั้นได้พยายามจะบอกให้ตัวของเธอนั้นถอยออกมาเดี๋ยวนี้อีเลียนาถอยออกมาเดี๋ยวนี้และพาพวกเราออกไปแต่เมจิกนั้นดูเหมือนว่าเธอจะมั่นใจในตัวของเธอเองมากๆกัปตันมาเวลอย่างนั้นเหรอพูดตรงๆนะฉันคิดว่าฉันจะต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้ซะอีกแต่ทันทีที่เธอพูดจบลงนะครับผมก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างนะครับแตกออกมาจากโครงเนื้อด้านบนของกาแล็กตัสและเข้ามาจู่โจมเธอและเราก็จะได้พบนะครับผมว่านั่นก็คือตัวของกรูทหนึ่งในทีม Guardian of the Galaxy ที่ในตอนนี้ตัวของกรูทนะครับผมก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววูล์ฟเวอรีนนะครับผมได้พยายามจะร้องเรียกหาเธอแต่ดูเหมือนว่าในขณะนั้นเองก็จะได้มีเหล่าซอมบี้โผล่ออกมาจากผนังเนื้อฝั่งอื่นๆและถาโถมกันเข้ามากลายเป็นคลื่นซอมบี้เข้ามาจัดการตัวของโลแกนในทันทีพวกเรานะรู้จักแกโลแกนและอีกไม่นานพวกเราจะได้รู้จักกับแกทุกคนยังไงล่ะและดูเหมือนว่าซอมบี้ที่เข้ามาจู่โจมโลแกนนะครับผมจะเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆในอวกาศทำให้เราได้รู้ว่าเชื้อซอมบี้นี้นั้นได้แพร่กระจายไปไกลขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นทีม Guardian of the Galaxy พวกบรูทพวกชีอาหรือพวกสเกลหรือรวมไปถึงโนวาเองก็ตาม ทุกๆคนนั้นได้ถูกเชื้อซอมบี้นี้กลืนกินไปหมดแล้ว เหตุการณ์ของเรานั้นได้ตัดกลับมายังฝั่งของโทนี่นะครับผมที่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ตัวของจอห์นนี่เนี่ยได้ใช้พลังไฟของเขาในการเปิดโพรงเข้าไปเนี่ยนะครับพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปข้างในในทันที ตัวของซูซานนะครับผมก็ยังคงคัดค้านอยู่ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูข้างในหรอกรีดแค่ทำลายมันแล้วก็กลับบ้านเข้าใจไหม แต่ดูเหมือนว่าคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างรีดริชาร์ดเนี่ยจะยอมแบบนั้นไม่ได้ครับ ผมขอโทษจริงๆนะซูแต่เรามาไกลขนาดนี้แล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างที่ดีกับมัน และผมสัญญาว่าผมจะทำแบบนั้น จากนั้นนะครับผมพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในโพรงนั้นในทันทีครับ โพรงเนื้อที่ตัวของจอห์นนี่ได้สร้างเอาไว้ และเมื่อพวกเขาได้เข้าไป พวกเขาก็จะได้เจอกับบ่อพลังงาน ที่เรียกได้ว่ากำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนั้นทำหน้าที่เหมือนเป็น life support ให้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างใน ลักษณะของมันนั้นเป็นเหมือนบ่อเลือดขนาดใหญ่ ซึ่งตัวของซูนะครับผมก็ได้ถามทุกคนไป ว่าพวกนายคิดว่าจะมีอะไรอยู่ในบ่อนั้นไหม แต่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับผมก็ได้มีอะไรบางอย่างเนี่ยผุดขึ้นมาจากบ่อนั้น ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเมื่อสิ่งนั้นเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาพ้นบ่อนะครับผมคนที่ตกใจที่สุดก็คงจะเป็นเบนกริมครับ เพราะสิ่งที่มันโผล่ขึ้นมาจากบ่อนั้นมันเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยเหลือเกิน เซิร์ฟเฟอร์นั่นนายอย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้คุยกันนะครับผมร่างสีเงินของเซิร์ฟเฟอร์นั้น ก็ได้เน่าเปื่อยลงเหลือแต่ร่างที่เน่าเปื่อย เข้ามาใกล้ๆสิ และมามอง เข้ามาใกล้ๆ และมามองพวกเราแล้วจากนั้นนะครับผมเซิร์ฟเฟอร์ก็ได้กระโดดเข้ามาและจัดการกัดตัวของจอห์นนี่ในทันที เหตุการณ์ของเรานั้นตัดไปที่อีกฝั่งหนึ่งของการต่อสู้นะครับผมดูเหมือนว่าทางฝั่งของวูลฟเวอรีน Captain America ต่อเองเนี่ยนะครับผมก็จะวุ่นกับการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยเมจิกนะครับผมได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กัปตันนะครับผมได้สั่งให้ตอนั้น รีบกลับไปยังยานเดี๋ยวนี้ แต่ตอนนั้นก็ปฏิเสธว่าถ้าเขากลับไปแล้วก็ทุกคนจะตายทุกคนที่นี่จะตาย แต่กัปตันนะครับผมก็ได้สวนกลับมา ว่าถ้าแกไม่กลับไปที่โลกเนี่ย โลกทั้งใบจะตายนะ รีบกลับไปเดี๋ยวนี้ บอกโรดี้ให้รีบทำลายที่แห่งนี้ด้วยทุกอย่างที่มีทำลายทุกอย่างให้มันไม่เหลือซากนี่นายจะให้ฉันเป็นแค่คนไปส่งสารอย่างนั้นเหรอ ต่อนะครับผมได้ถามกัปตันไป แต่กัปตันนะครับผมก็ได้บอกไปอย่างห้าวหาญว่าฉันพานายมาที่นี่นะต่อนายนะมาในฐานะของผู้ที่ปกป้องโลกยังไงล่ะ นายคือผู้ปกป้องแห่งมิดการ์ดนะ นายต้องรีบออกไปซะ และจากนั้นนะครับผมต่อก็ได้ตั้งสมาธิ และเขาก็ได้เหวี่ยงค้อนของเขาจัดการฆ่าซอมบี้เพื่อเปิดทางให้เขานะครับผมบินออกไป บอกข่าวให้กับตัวของโรดี้ได้รู้และรีบยิงถล่มกาแล็กตัสเพื่อฆ่าซอมบี้ทุกตัวที่ติดอยู่ข้างในร่างของกาแล็กตัสนี้ แต่ในขณะที่ Thor นะครับผมกำลังบินออกไปที่ปากของกาแล็กตัสนี้เอง ก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างนั้นเข้ามาขวางเขาเอาไว้ และเมื่อเขานะครับผมได้ลืมตาขึ้นมา เขาก็จะได้พบกับ Gladiator ผู้แข็งแกร่ง ที่ในตอนนี้ชายผู้ที่แข็งแกร่งราวกับซูเปอร์แมนได้กลายเป็นซอมบี้และยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเขา เหตุการณ์นะครับผมตัดกลับมาที่ฝั่งของ Ironman เองนะครับผมหลังจากการโจมตีของเซิร์ฟเฟอร์เนี่ยเหล่าซอมบี้ตัวอื่นนั้นก็ได้บุกเข้ามาจัดการพวกเขาสร้างความชุลมุนไปหมดเลยนั่นเองครับ Ironman นะครับผมได้ถูกซอมบี้ดึงจนแขนขาดออกมา และจอห์นนี่นะครับผมก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นซอมบี้ก่อนใครเพื่อนเลย สู้ มันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิด เข้ามาใกล้ๆผมสิ แล้วผมจะทำให้พี่ได้เห็น แต่ทันใดนั้นเองนะครับผมเบนกริมก็ได้เข้ามาจัดการกับจอห์นนี่ ไปซะ รีบพาทุกคนออกไป แต่ลีดนะครับผมก็จะไม่ยอมทิ้งกริมเอาไว้อย่างแน่นอน แต่เบนกริมก็ได้สวนกลับไปว่าลูกๆของพวกนายเนี่ยต้องการแม่นะลีดรีบพาตัวของซูซานออกไปเดี๋ยวนี้ และทันใดนั้นเองนะครับตัวของเขาก็จะถูกซอมบี้โนวาเข้ามาจัดการเอาไว้ ซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของรีดริชาร์ดก็ได้คว้าตัวของซูซานมา และรีบพาซูซานหนีออกไป พวกเราต้องจัดการสิ่งนี้ลงให้ได้ แต่ดูเหมือนว่ารีดริชาร์ดของเราเนี่ยนะครับผมจะไม่สามารถพุ่งออกไปได้ถึงยานครับ เพราะว่าในตอนที่เขากำลังพุ่งออกไป และคว้าตัวของซูมาได้นี้เอง ตัวของเขานะครับผมก็จะพุ่งเข้าชนให้กับม่านพลัง ที่ตัวของซูซานได้สร้างขึ้นมาครับ และเมื่อเขารู้ตัวอีกทีเนี่ยนะครับผมตัวของซูที่เขาลากมาโดยตลอดนั้น ก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ตัวของเธอได้รับบาดแผลมารีดตัวของนายนะ สงสัยมาตลอด นายนะเป็นคนที่อยากรู้ว่าอะไรอยู่ในความมืดมิดนั้นมาตลอด ในตอนนี้นายได้เห็นมันแล้วใช่ไหมล่ะ ลองดูให้ดีสิรีดดูมันให้ดี และเข้ามาหาฉัน เข้ามาหาและมองที่ฉัน แล้วจากนั้นนะครับผมตัวของซูก็ได้เข้าไปจัดการตัวของรีดริชาร์ดมิสเตอร์แฟนตาสติกหนึ่งในชายผู้ฉลาดที่สุดในโลก เหตุการณ์ของเรานะครับผมได้ตัดมาที่ฝั่งของโรดี้ที่กำลังรอทุกคนอยู่นอกยานนะครับและดูเหมือนว่าเขาจะพยายามติดต่อไปหา Captain America นะครับแต่เขาไม่สามารถติดต่อได้นั่นเอง และเมื่อเขานะครับผมได้มองหันกลับไปนะครับเขาก็จะได้เห็นว่า Thor นั้นได้บินออกมาจากปากของกาแล็กตัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นในนั้น แต่ดูเหมือนว่าเมื่อเขาเปิดประตูที่จะรับเทพสายฟ้าเข้ามาในยานนี้เองครับ เขาก็จะได้พบว่าต่อนะครับผมได้เปลี่ยนกลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตัวของเทพแห่งสายฟ้าเองนะครับผมก็ได้พุ่งมาชนเขาทำลายยานนี้ทิ้งในทันที และเหตุการณ์ของเรานั้นก็ได้ตัดกลับมาที่โลกนะครับสไปเดอร์แมนนะครับผมกำลังช่วยกลุ่ม Fantastic Four เนี่ยเลี้ยงลูกของพวกเขาอยู่ในระหว่างที่เขานะครับผมออกไปทำภารกิจนอกโลก ซึ่งตัวของสไปเดอร์แมนเองเนี่ยก็กำลังเล่นหมากรุกกับลูกสาวของมิสเตอร์แฟนตาสติกอยู่นะครับผมอย่างวาเลเรียนะครับแต่ในขณะที่กำลังเล่นหมากรุกกันอยู่นี่เองเนี่ยแฟรงกินริชาร์ดพี่ชายของเธอนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะเห็นอะไร บางอย่างกำลังพุ่งมาจากอวกาศได้แล้วก็ได้บอกทุกคนนะครับผมว่าให้มาดูนี่สิฉันเห็นอะไรบางอย่างและอะไรบางอย่างที่แฟรงคลินริชาร์ดได้เห็นนะครับผมมันกำลังพุ่งเข้ามาที่โลกอย่างรวดเร็วลูกไฟขนาดใหญ่กำลังพุ่งมาที่นี่นะครับผมและสิ่งที่มันกำลังพุ่งมาก็คือกาแล็กตัสนั่นเองครับเหล่าซอมบี้นะครับผมกำลังจะมาบุกโลกแล้วและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมได้ใน part 3ของเรื่องราวนี้เลยในวันนี้นะครับผมเรื่องราว Marvel Zombie Resurrection ใน part ที่ 2 ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นั่นเองถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยในวันนี้นะครับผมกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมบอกกันเลยว่าเดี๋ยวเรื่องราวเนี่ยมันจะเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่บอกกันเลยว่าผมอะโคตรชอบ part แรกกับ part 2เลยนะที่แบบว่าฮีโร่ทุกคนเนี่ยได้พ่ายแพ้ให้กับซอมบี้อย่างรวดเร็วแล้วมันกำลังจะเกิดหายนะวันโลกแตกขึ้นนะครับแต่หลังจะเกิดวันโลกแตกขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อคงต้องรอดูกันต่อใน part หน้านะในวันนี้ขอลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ